โอ้ยโอ้ยโอ้ยแย่แล้วแย่แน่ๆเลย อากาศเป็นพิษ โลกก็ร้อนขึ้นทุกวัน โอ้ยไหนจะเชื้อโรคที่มากมาย แล้วเราจะอยู่ในโลกแบบนี้ไปได้นานสักแค่ไหนกัน อ้อ โรงงานอุตสาหกรรมก็ปล่อยควันพิษ รถยนต์ก็ใช้เครื่องยนต์แบบสันดาปก็ปล่อยควันพิษ โอ๊ยไม่ไหวละไม่ไหวละ ไม่ไหวไม่ไหวค่ะ เด็กๆ อย่างนี้แย่แน่ๆเลยค่ะ โอ้ย เราในฐานะนักเคมีจะต้องไม่ปล่อยให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น เราจะต้องตามล่าหาเทคโนโลยีที่จะช่วยมากอบกู้โลกกัน กลับมาอยู่ในโลกยุคปัจจุบันค่อยดีหน่อย เห็นโลกอนาคตแล้ว ถ้าเป็นแบบนั้นแย่แน่ๆเลยใช่ไหมคะเด็กๆ งั้นตาม Kruplachemmy ว่า อี พี นี้ครูปาจะพาพวกเราไปรู้จักกับแบตเตอรี่ที่ใช้ในรถยนต์ไฟฟ้า หรือ อี วี Car จะขับเคลื่อนโดยใช้พลังงานไฟฟ้า ดีจริงๆเลยค่ะ แต่เราก็ต้องพัฒนาตัวเก็บประจุ หรือแบตเตอรี่ให้มีประสิทธิภาพมากเพียงพอที่จะนำมาใช้งานได้จริง จนในตอนนี้นักเคมีก็มีการพัฒนาแบตเตอรี่ในรถยนต์ไฟฟ้าได้สำเร็จ โดยระบบรถยนต์ไฟฟ้าจะเก็บพลังงานเอาไว้ในแบตเตอรี่ที่สามารถชาร์จได้ และแปลงเป็นพลังงานจากแบตเตอรี่มาใช้ในการขับเคลื่อนรถยนต์ แบตเตอรี่ที่ใช้ในรถยนต์ไฟฟ้าส่วนใหญ่จะเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่ใช้ลิเธียมเป็นองค์ประกอบหลักในการจัดเก็บพลังงาน โครงสร้างของแบตเตอรี่ลิเธียมประกอบไปด้วยขั้วแอโนดจะใช้ลิเธียมผสมกับคาร์บอน ขั้วแคโทดใช้วัสดุที่ประกอบด้วยลิเธียม เช่น ลิเธียมโคบอลต์ออกไซด์ สารละลายอิเล็กโทรไลต์ใช้ลิเธียมเฮกซะฟลูออโรฟอสเฟต ซึ่งเป็นสารละลายของเกลือลิเธียม และจะต้องมี separator ซึ่งเป็นวัสดุที่ไม่เป็นตัวนำไฟฟ้า ป้องกันไม่ให้ขั้วไฟฟ้าสัมผัสกัน ดังรูปค่ะ การเข้าใจลักษณะทางเคมีและกลไกการทำงานของแบตเตอรี่ลิเธียม จะช่วยทำให้นักเรียนสามารถพัฒนาและปรับปรุงเทคโนโลยีแบตเตอรี่ เพื่อรองรับความต้องการที่เพิ่มขึ้นในโลกแห่งอนาคต เพราะเคมีคือคำตอบของโลกอนาคต แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย